ครม.เห็นชอบ โครงการบ้านล้านหลังเฟสสอง ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ครม.เห็นชอบให้ธอส.ดำเนินการต่อโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สอง ดอกเบี้ยคงที่ปีแรก หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินงวดคงที่นานถึง แปดสิบสี่ งวดแรก เริ่มศุกร์ที่ สิบ กันยายนนี้ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี อ เพื่อเข้าร่วมโครงการ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายฉัตรชัย ศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ เปิดเผยว่า ที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบให้ธอส.สานต่อโครงการบ้านล้านหลังเฟสสอง ภายใต้กรอบวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาท ตามที่กระทรวงการคลังเสนอ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบสถาบันการเงิน ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองได้ง่ายขึ้น ด้วยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ และผ่อนปรนเงื่อนไข สำหรับซื้อที่อยู่อาศัยในระดับราคาซื้อขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสนบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่ ปีแรกเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ ห้าถึงเจ็ด เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และปีที่ แปด ถึงตลอดอายุสัญญา กรณีลูกค้ารายย่อยทั่วไป เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีลูกค้าสวัสดิการ เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และกรณีกู้เพื่อซื้ออุปกรณ์ เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ปัจจุบันอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ของธนาคารอยู่ที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนชำระได้นานสูงสุด สี่สิบ ปี เงินงวดคงที่ แปดสิบสี่ งวดแรก กรณีกู้ หนึ่งล้านสองแสนบาท ผ่อนชำระงวดละ ห้าพัน บาทในช่วง แปดสิบสี่ งวดแรก ให้กู้เพื่อซื้อบ้านหรือห้องชุด ทั้งที่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของผู้ประกอบการ อสังหาริมทรัพย์บ้านมือสอง และทรัพย์ เอ็น พี เอ ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ เพื่อปลูกสร้างและซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวก ในการอยู่อาศัยพร้อมซื้อบ้านหรือห้องชุด ไม่เพียงแค่นั้น ธอส.ยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการมีบ้านให้กับลูกค้า ด้วยการยกเว้นค่าธรรมเนียม สี่ ประเภท ประกอบด้วย หนึ่ง ค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ สอง ค่าประเมินราคาหลักประกัน สาม ค่าจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม และ สี่ ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนอง พร้อมทั้งผ่อนปรนเงื่อนไขสำหรับลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อช่วยให้ลูกค้ามีโอกาสได้รับวงเงินสินเชื่อที่เหมาะสม รวมถึงกลุ่มลูกค้าที่ประกอบอาชีพประจำ หรืออาชีพอิสระ ธนาคารยังเปิดให้นำหลักฐานการชำระค่าเช่าบ้าน หรือผ่อนชำระเงินดาวน์บ้านไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน มาใช้ประกอบการพิจารณาสินเชื่อ และหากไม่สามารถแสดงหลักฐานที่มาของรายได้ให้ธนาคารพิจารณาได้ ให้ลูกค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ Financial Literacy และออมอย่างสม่ำเสมอไม่น้อยกว่าเงินงวดผ่อนชำระ เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า เก้า เดือน เพื่อใช้เป็นหลักฐานพิจารณาสินเชื่อกับธนาคารได้ต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจสามารถร่วมโครงการบ้านล้านหลังเฟส สอง ได้พร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอช บี โอ และลงทะเบียนเพื่อรับรหัสเข้าร่วมโครงการ เมื่อทำตามขั้นตอนครบถ้วนแล้ว ลูกค้าจะได้รับรหัส เก้า ตัวทาง จี เอช บี Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นตัวอักษร สาม ตัว และตัวเลข หก ตัว เพื่อนำมาแสดงในการยื่นขอสินเชื่อ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป และทำนิติกรรมได้ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือก่อนเต็มกรอบวงเงินของโครงการ